กันหนาวพระราชทานแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์นำชุดเครื่องกันหนาวประกอบด้วยผ้านวมเสื้อกันหนาวหมวกและถุงเท้าไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์และมอบให้แก่ประชาชนและผู้ยากไร้เดือดร้อนที่ประสบกับภาวะอากาศหนาวเย็นในพื้นที่อำเภอคลองหาดและอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอคลองหาดและหอประชุมที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์รวมทั้งสิ้น 1,060 ชุดเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบกับภัยหนาวในพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งเป็นจังหวัดที่ติดเขตชายแดนมีพื้นที่ติดอุทยานแห่งชาติเขาสอยดาวของจังหวัดจันทบุรีทำให้เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวประชาชนจะได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็นสร้างความปลาบปลื้มใจแก่ผู้ที่ได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้เป็นอย่างมาก
และทั้งหมด